อาย-เต๊ะ เปิด CEO IDOL หลักสูตรพันล้าน ยกเครื่อง CEO ประเทศไทย ร่วมตัวแม่นักธุรกิจระดับประเทศ บริษัท CEO IDOL นำทีมโดยอายวราไพรินทร์ ธนวริศพร เต๊ะ ศตวรรษ เศรษฐกร และที่ปรึกษา ดร.อี้ แทนคุณจิตอิสระ เปิดตัวแถลงข่าวงาน CEO IDOL หลักสูตรพิเศษของการก้าวสู่การเป็นผู้นำระดับประเทศของนักธุรกิจ ซึ่งงานนี้ได้โค้ชชั้นเยี่ยมระดับประเทศ อาทิลูกเกดเมทินี อาจารย์จตุพร ชมพูนิช วรวุฒิอุ่นใจ บดินทร์จึงรุ่งเรืองกิจ คุณหมู Ookbee ท็อป bitkub พีท กันตพร หาญพาณิชย์ กรณ์ จาติกวณิช มาร่วมเป็นโค้ชระดับพรีเมียมให้กับนักธุรกิจที่มาร่วมเรียนในครั้งนี้ อาทิดร.มลิวรรณ ประยงพันธ์ หรือว่าดร.กุล คุณกร สุริยพันธ์ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเป็นพันล้าน
คือเนื่องจากว่าบริษัท ซี โอ ไอ เนี่ย Standard เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ พี อาร์ แล้วเรื่องของการทำ Communication ที่ที่ดีที่เกื้อกูลกันนะคะ แล้วก็สร้างมาตรฐานของผู้นำ ทีนี้เนี่ยก็เลยเกิดหลักสูตรที่มีชื่อว่า CEO Idol ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะพัฒนา leader สู่การพัฒนาคนในองค์กร และสู่การพัฒนาคนในครอบครัวรวมถึงภาพรวมก็คือสังคมและประเทศที่จะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็เราเห็นว่า ซี อี โอ ในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก ดังนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้มีการสร้างมาตรฐานสร้างกลุ่มที่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เป็นบ้านที่ที่เป็นครอบครัวที่ปลอดภัยให้กับพวกเขา ให้เขากล้าที่จะมาใช้พื้นที่ปลอดภัยในการที่จะเป็นตัวเอง ในการที่จะละลายพฤติกรรม ในการที่จะเรียนรู้แล้วก็เปิดรับอะไรใหม่ๆอีกสิบเรื่องสิบด้าน เราก็ได้คัด speaker ทั้งสิบท่านที่เป็นสุดยอดของแต่ละเรื่องมารวบรวมในคนคนเดียวกันไอเชื่อว่าใครที่มาเรียนหลักสูตรเนี่ยจะได้เป็นเหมือนกับซูเปอร์ไอดอลไปเลย เพราะว่าเรามีไอดอลทั้งสิบคนที่จะมารวมอยู่ในตัวเขาแล้วนะคะค่ะ
ครับก็หลักสูตรนี้ก็หลักๆเลยนะครับ อยากจะเน้นการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเขาเรียกว่าไม่ได้หมายถึงว่าไม่ดีฮะดีแล้วแต่ว่า being better นะครับก็คือเพื่อที่จะเขาเรียกว่าไปเป็นผู้นำองค์กรได้ เพราะว่าต้องยอมรับว่า ซี อี โอ ในปัจจุบันเนี่ยใครๆก็เป็นได้ แต่เป็น ซี อี โอ ที่ดีที่มีคุณภาพนะมันยากนะครับ เราผมกับอายทำได้ไหมก็ทำไม่ได้ เราต้องหาคนที่เป็นคนที่เก่งจริง ๆนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับคนเก่งจริงๆคน <laughs> คือผมบอกเลยว่าพอนึกถึงเรื่องบุคลิกภาพ ไม่มีใครที่โดดเด่นเท่ากับพี่ลูกเกดเลยคนเดียวฮะ
ใช่ มันฟันธงมาคนเดียวกันเลยว่าต้องใช่คนนี้แน่
นะครับ คือไม่มี list ชื่อเลยฮะคือผมอ้าวคนเดียวกันเลยเหรอก็มีคนเดียวเลยฮะก็เลยรู้สึกว่าเป็นเป็นเกียรติมากที่ที่ได้พี่ลูกเกดมานะครับแล้วก็ คือจริงๆแล้ว เป็นวันแรกด้วยนะครับคือผมคิดว่าวันแรกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนทั้งตัวทีมงานเองโอ้โหเราทุกคนวันนี้ก็ตื่นเต้นกันมากแต่ผมเชื่อว่าพี่ลูกเกดเอาอยู่
หน้าที่ของเกดเองนะคะ ก็วันนี้เนี่ยหลักสูตรของเกดที่จะมาสอนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของบุคลิกภาพ นะคะ เพราะว่าแน่นอนนะคะ นักธุรกิจที่ดี ซี อี โอ ที่ดีเนี่ยไม่ใช่เก่งอย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ในยุคในสมัยที่ image is everything นะคะ
อืม
ลุคภายนอกอะไรเนี่ยมันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเกดก็จะมาสอนในเรื่องนี้ด้วย แล้วก็เพิ่มในเรื่องของ mindset เบาๆ แล้วก็ จบท้ายด้วยการ empowerment นั่นเองอะค่ะใช่
สามชั่วโมงอยู่ไหมครับพี่เกด
ต้องอยู่แล้วแหละ
วันที่ประชุมกับพี่ลูก
เกดยังบอกว่าน้อยไปเลยอ่ะ
วันที่ประชุมใช่ตอนแรกผมกลัวว่าสามชั่วโมงมันจะเยอะพี่เกดไม่มันไม่พอสำหรับพี่
จริง ต้องกิจกรรม
ใช่
พี่อยากเอาอีกยาว
นี่นี่คือ
อยาก
เวลาอีก
นี่
จะให้พวกเรามากกว่านี้อีก
นี่คือย่อแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของบุคลิกภาพนี่เกดเชื่อว่าทุกคนน่ะก็จะมีสไตล์ของตัวเอง แต่ว่าเราอ่ะจะมาเสริมทำยังไงให้ ให้ สไตล์ของเขาเนี่ยออกมาให้ดีกว่าเดิม ใช่ค่ะ ก็คือเป็น the best uh, the best version of themselves เท่านั้นเองค่ะ
คือปัจจุบันนะครับมันเป็นเทรนด์ที่คน
พี่อีห้ามตอบคำตอบเดียวกับผมนะครับผมจะตอบลำบากนะพี่
ผมไม่ได้ยินว่าตอบ
พี่ตี้เพิ่งมา
คือเดี๋ยวนี้คนคนก็พัฒนาตัวเองเยอะมากนะครับไปเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจแต่คนที่จะโดดเด่นจริงๆเนี่ย
ค่ะ
outstanding ได้จริงๆอ่ะหายากขึ้นทุกวันเพราะว่าการแข่งขันใน
อืม
Blue Ocean ใน Red Ocean เนี่ยเราจำเป็นต้องพัฒนาแบบครบเครื่องจริงทั้งเรื่องของบุคลิกภาพภายนอกนะครับเรื่องของจิตใจคือใจที่สู้เรื่องของความคิดอ่านสติปัญญาที่เข้าใจเทรนด์เข้าใจตลาดเข้าใจ
อืม
demand ของคนนะครับแล้วก็เรื่องของ คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมที่ได้พูดถึงเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ซี อี โอ Idol เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในเรื่องของการพัฒนาคนที่ไปเป็น ซี อี โอ ต่อไปครับ
สำหรับ ซี อี โอ มือใหม่หรือรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทุกท่านนะคะที่อยากจะมาสร้างสังคมให้พวกเราตัวท่านเองหรือ รุ่นลูกหรือรุ่นหลานให้มันเป็นค่านิยมใหม่ที่ยั่งยืนแล้วก็เติบโตไปในต่อไปเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นนะคะติดตามกันได้นะคะทางเพจของ ซี อี โอ ไอ และเพจของ ซี อี โอ Idol ค่ะ ไลน์ at ซี อี โอ ไอ เอส นะคะชื่อ ซี อี โอ ไอ จะเริ่มต้นมาจากนี่เลยค่ะคนนี้ค่ะพี่พี่อีค่ะพี่อีเขาเขามองเห็นความความเป็นตัว I แล้วเขาก็ได้มาบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นชื่อเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันมี meaning ด้วยนะมันมีแบบความหมายของมุมมองของ ซี อี โอ ซึ่งเราอ่ะทุกคนอยากให้มันเกิดขึ้นแต่ไม่มีใครเริ่มเราก็เลยมาเริ่มกันส่วนพี่เต้เนี่ยเขาช่วยในเรื่องของมาตรฐานค่ะก็เลยเป็น ซี อี โอ ไอ Standard จริงๆมีพวกเราทั้งสามคนอยู่ในนี้เลยค่ะ